โอ้ยตั้งหลายปีแล้วค่ะปวดมาเป็นสามสี่ปีแล้วเนี่ยใช้ไม้เท้าอะค่ะ
อืม
แต่ทุกวันนี้ก็ ถ้าเดินในบ้านนี่ไม่ต้องใช้ไม้เท้า แต่ถ้าเราไปข้างนอกเราต้องใช้ไม้เท้าไว้กันเราล้ม เข่าคือมันเคยล้มมาก่อนแล้วปวดหัวเข่า แล้วก็ไม่เลยไปหาหมออะไรเงี้ย
แม่เป็นข้อเข่าเสื่อมระยะไหนครับ
ระยะสามค่ะ
ระยะสาม
ตกน้ำข้อเข่าไม่มีเลย
มันแตกต่างกันเยอะไหมครับคุณแม่ตอนที่ก่อนรักษากับหลังได้รับการรักษาเนี่ย
ก็รู้สึกมันจะดีกว่าเก่าเยอะอะค่ะ แต่ตั้งแต่พอฉีดมาแล้วนี่พอดีขึ้นก็ไปเที่ยวเขาใหญ่มา เดินในสวนในอะไรได้หมดแหละ ก็เนี่ยก็เดินได้ดีมันไม่เป็นไรหรอกมันก็เช้าตื่นมาเดินสามสี่รอบรอบบ้านเนี่ย เดินได้ทุกวันไม่มีปัญหาไม่ไม่ได้นั่นมันเนี่ยมันก็ดีอ่ะเราพูดถึงก็ดีมันดีนะไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไปโอหรือไปอะไรเลย
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ